ใช่ปะ ปิ้งซีนหมูมื้อนี้เฮ็ด Happy birthday
สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับเฮาสองไอ้น้องล้องซานอีกแล้วเนาะทุกคนมาอยู่กับน้องรจนาล้องซานละกัน
ลีสาวลาวลองซานเนาะ
มื้อนี้น้องรจาได้มาล้องซานอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนมีโอกาสได้มาล้องซานมื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดวันสุดท้ายของเดือนเจ็ด
เดือนกรกฎาคม
แม่นบ่
อืม
ก็ มาฮอดมื้อสวยนี้เนาะประมาณอยู่สองโมงตอนนี้เฮาก็กำลังกะเกียมอู้บ่ต้องเฮ็ดให้มันแตกแม่ กำลังกะเกียมเฮ็ดอาหารกินข้าวแลงเนาะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันอะไร วันที่หนึ่งวันไว้ <laughs> มื้อนี้พวกเรา
วันเสาร์
วันอาทิตย์
วันเสาร์มื้อนี้วันเออวันอาทิตย์เนาะ
มื้อนี้เรามาเฮ็ดอาหารกินนำครอบครัวเนาะทุกคนเพราะว่า มื้ออื่นวันที่หนึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องรถเองค่ะทุกคน น่าซื้อแม่ลูกอีกแล้ว เป็นเอฟเฟกต์สไลด์ไปสไลด์มาอยู่ มื้อนี้เรามาเอ็ดวันเกิดล่วงหน้าเนาะเพราะว่ามื้ออื่นน้องรถจะได้เมื่อละมาแค่วันเดียวเนาะทุกคนก็เลยว่ามาเฮ็ดอาหารกินซุมกันนำครอบครัวก็เลยว่าบ่ได้เอิ้นผู้ใดเนาะ
อืม
บ่ได้เอิ้นนั่นผู้ใดมีแต่ทางครอบครัวกับเอื้อยอ้ายน้องนี่แหละเนาะบ่ได้เอิ้นหมู่คู่อีหยัง
บ่แม่นวันเกิดเนาะเฮาเอ็ดอันนั้นกินเออเอ็ดกิน
อืมเฮ็ดกิน เพราะว่าแต่ละปีก็บ่ได้จัดวันเกิดอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอันบ่ได้เฮ็ดอีหยังหลายเนาะวันเกิดก็บ่ค่อยได้จัดบ่เคยมีบ่ได้เฮ็ดวันเกิดจักเทื่ออันนี้ก็น่าจะเป็นเค้ก ก้อนแรกบ่บ่จื้อเนาะทุกคนก็บ่ได้เฮ็ดวันเกิดจักเทื่อเนาะมื้อนี้ก็เลยว่า ซื้อเค้กมาเป่าก้อนหนึ่งให้หลานๆเป่าเนาะทุกคน เพราะว่าน้องปันดาวกับท้าวบอลลี่เนาะทุกคน ตอนนี้เรากำลังแกะไข่เนาะทุกคนเฮ็ดยำสลัดเนาะ
อืม
เสียงก็สิฝนๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่า คนหลายแด
<laughs> หลานหลายคน
จากลานเลย ลานหลายคนเนาะ มื้อนี้เราเฮ็ดยำสลัดแล้วก็ เฮ็ดอีหยังกินอีกบุยังบ่ฮู้เนาะ ตอนนี้ก็มี มีป้าติ้ง มีน้องรี่ มีน้องนิ่ง มีไอ้ป้อม แม่ของน้องปาน
แม่น้องปาน เออปอมเขาบ่ฮู้
มี แม่น้องปาน
เอฟซีบ่ฮู้
แม่น้องบอลลี่เนาะ แล้วก็แม่บางพอคดบุยู่เนาะพอคดไป ไปเรื่อยไม้อยู่ถึงผูไปเนาะ เนาะ เตรียมเตรียมเครื่องแล้วแล้วยังแต่ ผักสลัดเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนผักสลัดผักสลัดก็ซื้อมาแต่เวียงเนาะเพราะว่าอยู่ลองซานบ่มีช่วงนี้ไข่แพงแพงแพงมาทุกคนหน่วยหนึ่งพันห้า แต่ละเทื่อหันหน่วยละพันเนาะตอนนี้ขึ้นแล้ว ผักสลัด อันนี้เขาก็ซื้อมาแต่เวียงพอได้นี่นะ
ของเวียงจันทน์
อันนี้ก็น้องนิ่ง ไปซิเดอร์มา
ตลาด
เออ อันนี้แม่น้องปานอันนี้ เดี๋ยวนี้คือว่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นได้เดี๋ยวนี้ คือว่าอุดมสมบูรณ์คือเก้าแล้วได้นี่นะ
ไม่ได้กินกับนอนเลย
อันนี้
<laughs> ไม่ได้กินแล้วก็นอน
อันนี้ก็ผักสลัดเนาะที่ซื้อมาแต่แต่เวียง น้องลี่กำลังปอกไข่อยู่เนาะ
บอกไข่ค่ะ
อันนี้ก็เครื่องยำเฮามีมักแตงแล้วก็มักเล่น มักแตงแล้วก็มักเล่นไฟบ่พอเนาะ อยู่มองเฮือนน้องรถนี่ฮอดแรงซ้ำนี้มาแล้วไฟเริ่มบ่พอได้ซ้ำนี้
ตอนเช้ากับบ่พอ
ตอนช่วยใครได้
สิบโมงห้า สามสองโมง
อืม
พอใส่ได้อยู่แต่เฮ็ดจุ่มเฮ็ดด้านนี่ก็บ่ได้คือเก่า
แม่น บ่ได้ ต้องได้ใส่ไม้อันหม้อดิน หม้อไฟ
เฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติเลยเนาะแต่เทื่อกัน
แม่น
คือเห็นอยู่ในคลิปเลย
เออ จะน้อยกันนะครับ
ตอนนี้เฮาก็กำลังเริ่มปรุงเฮ็ดน้ำยำเนาะ
อันนี้ยำสลัด
น้ำยำสลัดอืม เฮ็ดเองเลยเนาะ
เฮ็ดเองจึงแซ่บ
อืม
อ๋ออันนี้ต้องใช้
มีอันใดๆในส่วนประกอบมัน
อันซีนหมูแล้วก็อันไข่
ไข่
แล้วก็เครื่องปรุงรส
แล้วปรุงตามที่มักเลยเนาะ
ไม่ละลายไปเลย จังเข้มข้นดี ส่วนน้อยไป
มื้อนี้มาครบเนาะ น้องนิ่งก็มา
สบายดีทุกคน
น้องนิ่งน้องปานน้องบอลเนาะ
สบายดี เอฟ ซี แล้ววันนี้จ้ะ
สบายดี
แม่นน่าน
ดีเนาะสลัดเท่านะ
สบาย
สองโล
ดี ปาโท
สองโล ลวงนะ แซ่บแซ่บ
ใช่ปะ
แซ่บโอ้ยแข็ง เข้มข้นดี อันนี้เอาไปไว้
หลังจากนี้กะแม่นคนเลยได้เนาะ
ไว้ทาง
คนเอาผักเอาไข่เอาเดือใส่ คือยำสลัดปกติเลยเนาะ
อืม
ขาดบ่ได้ว่าขนาดนั้นนะแม่นเด้อก็เออ
นี่ว่า
มายองเนส
สลายอัน อันนี้แบบ เอาใส่เลยให้มันแซ่บตื้มอันนี้สลายเขาเจ้าใส่อัน
เออ นี่มันๆเลย
ใส่สำหรับแบบกลิ่นคลีนนะนะ
เออ อืมคันบ่ใส่ก็ได้เนาะ
แบบพวกอันนั้น บ่ใส่แต่แบบธรรมชาติ อันนี้เขาก็ปรุงเครื่องแบบธรรมชาติเอาอันนี้มาเพิ่มขึ้นหน่อยนึงให้มันนั้น
เออ
ผสมผสานให้มันแซ่บหน่อยนึง
อาหารต่างประเทศเนาะเฮากินมื้อนี้
อันนี้สลัด Laos เขาเลยนะ
แม่นปะเออก็เดียวว่าอาหารต่างประเทศ
สลัดอัน มันมีไล่สลัดขอสลัดอันแบบต่างประเทศจะ เอาอันนี้มาโหยเลย
เนาะของ Laos นี่จะแบบคั้นๆให้ผักผักมันยุบหน่อยนึงเนาะ น้องเป่าบลายับออก เออ เออ
เอาน้ำปลามาใส่ได้ไหมนี้
น้องปาน เป็นท่านผู้ชมวะปาน <laughs> ทาซีม แล้วทาซีม <laughs>
เต็มเลย อยู่ซองไผ่เนี่ย
ต้องตลาดและน้องนางลีจะนาลองสา
อุ้ย รวมผสมเลย
นั่ง
น้องรจนา
ซองลี่จนาลองสาร น้องรจนาลองสาร
ก็ประมาณเนี้ยเนาะทางนี้ก็ ปิ้งซีนหมูมื้อนี้เฮ็ดพิเศษหน่อยนึงเนาะ
ลูกค้างหมู
ดูคางหมูเนาะ
อืมดูข้าง
มื้อนี้มาครบคนเนาะบ่มาแต่พ่อคด
บ่แม่นบ่เอาเปาไปละเอาเอาเอาไปหาไอ้บ่อนไปจะได้ไม้เสียงลง
บอก บ่ต้มแกง
เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิคนเนาะทุกคนเดี๋ยวสิมาไทยทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ นี่ก็มีแต่ปรุงรสตามที่มักเลยเนาะ
แม่นมะนาว
มักนาวน้ำตาล
อันอันอยู่ในหม้อนี่มีอันเครื่องผสมแม่น ซีนหมูพริกมันหน่อยนึงแล้วก็ไข่ไข่แดงแล้วก็มะนาวแป้งนัวน้ำตาลเกลือ ก็มีแต่เท่านี้
แล้วก็ปรุงรสตามที่มักแม่นบ่
แม่น
ลูกดีและแซ่บเนาะ
จะออกส้มหวาน
เอาไฟแห้ง
เออ
ส้มหวาน
ใช่ป่ะ
สาวเรียบร้อยแล้วเนาะ
บุมีเพื่ออารมณ์สตอรี่อ่ะวันนี้
กินเพอกินมันเลย เป็นได้แม่
โอ้แซ่บที่สุดเลย
สุดยอด
แซ่บเบอร์ แซ่บหลายที่สุด
ไอ้นิกมาแม่นิก
ยำสลัด บ้านนา ยำสลัดเฮ็ดเองเนาะอันนี้เนาะ กาเครื่องอันอันนี้มันเฮาก็มีแต่ ย่อเนาะ แล้วก็ มะแตง
ให้
ไข่
แม่ซิมมันก่อน
หมดเลยแล้วก็หมดเท่านี้
อันนี้แบบ
แล้วก็ผักค่ะ สิ้นหมูในเดียว
อันนี้แม่นแบบสลัดแบบ
มักเล่น
บ้านๆอันนี้
อืม
แม่บอลแม่บอล
เราเปิดตัวต่อไป
หืม
เราไปเอาตัวต่อไป
นะ
เห็นเด้อ
ของบ่อยมา
นี่เนาะ มาเด้อเนาะทุกคน
แต่จริง
อืม
ๆว่างนี่
ว่านมา
แบบ
นะ เพื่อกับว่าสมหาว่าว่านแต่ว่าให้ว่าละ
อืมแม่เลย
ส้มว่านแซ่บเลย
พอดีกินแล้ว
อืม
กินไม่ได้ ใต้แต่ว่าว่างจับนี่
อืม
เนี่ยบ่คือกันคนเฮา
มักคือหลายคนหลายแนว เด้อ
อันนี้โอ้อร่อยมาก
อืม อืม อืม
มา
คือมึงเนาะ
เอออืม ซิมซีมตั้งแต่ตอนคุณคงจะสิอิ่มมาดิ
ฉันจะอิ่มละ
มันบ่ใส่ไม่ทู่เลยเนาะ
มาคอยไป
อืมใส่มือ
เล็กมาไหม
บ้านเราใส่แบบนี้
มาไหม
พอจะมาคนละมาอิ่มเอง
กันนะ
อืม
แค่ข่อยท่า
แซ่บ
อืม
มาซิมมึงยำสลัดกันแม่แซ่บบ่แซ่บนี่เนาะอันนี้ก็ครอบครัวเฮา
เฮ็ดวันเกิดเด้
มันเกิด <laughs> มันเกิดยาก
เกิดยาก สนับสนุนหน่วย
นี่ปาติ้งอันนี้นะเป็นจังเด็ดถ้วยไผถ้วยมันรสชาติมันคือกันอีกแล้วนะ
แซ่บแซ่บ
อันนี้ไว้ชื่อไว้
นี่เนาะ
วาง
โอ้ของเฮานี่ลืมใส่มักแตงเนาะ
ยำสลัดลาวก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน
อุ้มมือเดียวอุ้มมือเดียว
อืม
ไม่บางกิน ไว้เพลไว้มัน
เกือบหมดเลยของแม่นะ แซ่บมักบ่คือกันเด้
ไม่บางบ่มักส้ม ให้ตั้งห้างให้
อืม ตัวนี้มักพิเศษตัวนี้นะ
อืม
แม่บ่มักส้ม แต่ว่าท้องนี่คือที่ไปมาสะดวกรู้ไหม
มันกินผักเนาะ
แม่บางเป็นคนทายสะดวกแต่ หุ่น หันหน้ามาที่หุ่น
กินอย่างก็บ่แล้วเข้า
อืม
กินเหล้าก็บ่แล้วเบียร์
แล้วละหันโอ้อันนี้อันของ ของเสริม
โปรด
ปิงซินโม่
ดูข้าว
ไอ้แก้วนี่จ้ะ
ดูตาม
เจ้าเอาเจ้าของอันนั้นให้แม่เจ้าประเดี๋ยวอยู่ในตู้เย็นนะเจ้าที่คอนรวมจำ
เมื่อเข้าไปตลาดมันหลายคนพวกคนน้ำมันขายเครื่องตลาด ตลาดโรงเรียน
บอลเขาไปปาดลูกเลยไหม
ตอนนี้เห่ากากำลังสิเป่าเค้ก
ไปไป
อย่าเฮ็ดแม่วันเกิดสลดให้สลดเฮ็ดแม่
ให้ฉันทำบ้าง ให้ฉันทำบ้าง เบิ่ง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 
เอาเข้าเข้ามาเข้าไปน่ะ
มีเด้
เด้ ร้อยน่ะ
กินก็ค่ะน่าจะกินข้าวแล้วเนาะ
กินข้าวแล้วแล้วเราก็สิมาเป่าเลย
นี่นะ มาต่อไปเด้
อันนั้นนะเจ้าต้องอย่างแล้วไว้ตู้เย็น
เป็นวันเกิดที่มาลงตุงนะ
ไอ้นั่นก็บ่ได้ละบ่
แต่ว่าเมื่อเอาตัวใดต่อยกิน
เดี๋ยวไปเอากาแฟก่อน
ปานมาจับแล้วไม่เค้กปานนี่นะ
ไม่ขนม
ซอยจ้าตัวนี้เอา มาเด้อมาเด้อเค้ก
มาปานมาแม่ปาน
เค้ก
น้องปาน เอฟ ซี ถามหาก็
ถ่ายคิวกับสาลีน่ะ ดูผู้เพียบนึง
เอา
โอ้ได้เป่าเค้กมือสุคนเลยมือนี้
ตัวนี้นะ
เป้าเป้าเป้าจับ
มามา
Happy birthday
เป็นวันเกิดอะไรที่ ไม่เคยเจอ เอาร้องเพลงวันนี้นะ
Happy birthday to you เออเออเอา
Happy Happy birthday to you
มาไฟก่อนมาไฟก่อนเอา
เออมา
เออไฟมอดก็บ่ได้เนาะไฟอันนี้มอดบ่ได้เนาะ
จานบอกกันเลย
บ่มีแบบบ่เซอร์ไพรส์อันนั้นเลย
แม่มันเกิดอันเจ้าเป็นผู้เกิดนะแม่
มาแม่แม่
เป่าเค้ก
Happy birthday to you มาแม่แม่
Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาเป่าเป่าเป่า
เฮ้ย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 ไปตู้ไม่ได้เป่าซ้ำ
นั่นละเนาะ
เอาเปิดไฟเลยเนี่ย
เออคักคักเนาะ
เปิดไฟ
เอาไปเขาเป่าไหมคนจะเป่าเป่าสิบเทื่อ
อืม
อืม
แล้วเลยเนาะทุกคน
สำเร็จวุ่นวายขนาด
วุ่นวายขนาดอัน วันเกิดวันเกิด
พูน กินกินกินเอา
วันเกิดล้าน
อันนี้ออก
เออออกเลย
แซ่บบ่บ่ของเอ้ยนี่เฮ็ดแซ่บบ่
ห้องผู้เดียวเบิ่งสิเบิ่งดู
แซ่บก่อนสุเทือเนาะ
เอาคนละห้านว่ะอันนี้ห้านเดียว
อืม
อืม
ตัวนี้
มึงซื้อห้านด้วยกัน
ห้านแป้งเหียน
อืม
อืมอืม
อืมไอ้บอลพอใจบ่มื้อนี้นะ
แซ่บ ทุกคนตอนนี้กะพวกเอื้อยพวกหลานเมื่อเมื่อแล้วเนาะกินข้าวกินน้ำอีหยังแล้วเหียบห้อยแล้วเนาะเป่าเค้กกระเป๋าไปแล้วกะประมาณนี้แหละเนาะจะค่อนข้างว่าวุ่นวายได้นิดนึงอ่า อันนี้กะแบบบ่ได้จัดวันเกิดใหญ่โตเนาะอันนี้ก็มีแต่ครอบครัวแบบ อ่าแต่งกินเฮ็ดยำสลัดสู่กันกินซื่อๆบ่แม่นจัดวันเกิดใหญ่โตเนาะก็คือซื้อเค้กมาให้หลาน หลานๆเป่าเนาะเพราะว่าเออหลานๆมักแบบว่าเออวันเกิดมาแล้วหลานๆจะมักแบบเป่าเค้กเนาะทุกคน อ่าถ้าแต่สวยพุ่นนะมาถ้ามาเป่าเค้กเนาะก็เลยว่า อ่าซื้อมาให้หลานเป่า ก็บ่ได้จัดเนาะแต่ละปีบ่ได้จัดเพราะว่าน้องรถบ่เคยได้จัดวันเกิดเนาะก็เลยว่าเออปีนี้ก็เลยว่าได้มาลองซานก็เลยว่ามาเฮ็ดอีหยังสู่กันกินแล้วก็แล้วเนาะ แต่ละปีก็บ่ได้จัดเนาะก็แล้วก็บ่เคยได้แบบเออมาเป่าเค้กอีหยังเป็นพิธี เพราะว่าน้องรถก็บ่ค่อยได้อันให้ความสำคัญกับวันเกิดเนาะเพราะว่าเป็นมื้อที่แม่เกิดเฮามา อ่าน้องรถก็น่าจะ ไปสุมมาพ่อแม่ดีกว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็จะประมาณนี้จะยุ่งๆได้เนาะเพราะว่าเด็กน้อยมันหลายอยู่เหือนน้องรถน่ะลูกหลานหลายเนาะก็จะวนๆในต้นคลิปหน่อยหนึงเด้อเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังกินหลายเนาะมีแต่ปิ้งชิ้นหมูแล้วก็ยำสลัดเนาะ ตอนนี้น้องสารก็น่าจะฝนตกเพราะว่าฟ้าฮ้องตอนนี้ฟ้าฮ้องสองสามมื้อหลังนี้ฝนก็ตกเนาะ ก็ได้ของขวัญเซอร์ไพรส์จากน้องปันดาว สำหรับวันนี้เนาะแล้วก็น้องลี่นำเนาะทุกคนยังไงก็ขอบใจด้วยเนาะดีใจเนาะที่ได้ของขวัญเนาะทุกคนเพราะว่าบ่ได้อันเฮ็ดวันเกิดจากเพื่อนเนาะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจังไดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้อง Lodjana Longxan ได้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเฮ็ดคลิปต่อไปนั่นเองเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าด้วยเนาะบ๊ายบาย